มีหลายๆ ข่าวพี่น้องคุณผู้ชมไปติดตามกันนะครับ ทางเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ จัดพิธีลงนามแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พสกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่อุบลราชธานีนะครับ ขออภัยนะครับ เทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับ จัดพิธีลงนามแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ที่ศาลาจตุรมุขทุ่งศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ นายชำนาญ ชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นประธานในพิธีลงนามแสดงความไว้อาลัย โดยมีนางสาวพิทยา ชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี พร้อมด้วยผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล กรรมการชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุข และประชาชนในพื้นที่เนี่ยร่วมลงนามในสมุดแสดงความไว้อาลัย และร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 93 วินาที เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงอุทิศในการพัฒนาประเทศชาติ และทำนุบำรุงงานด้านศิลปวัฒนธรรม ตลอดจนส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพสกนิกรทั่วประเทศครับ
นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีค่ะ บอกว่าพิธีที่จัดขึ้นในมื้อนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมเดินตามรอยพระราชปณิธานในการทำความดีเพื่อสังคม สะท้อนถึงความจงรักภักดีและความอาลัยอย่างสุดซึ้งของชาวอุบลราชธานีที่มีต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการพระราชประวัติ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรจังหวัดอุบลราชธานี ครั้งแรกในปี 2498 จวบจนถึงปัจจุบัน ซึ่งการลงนามและการจัดนิทรรศการนี้สิเปิดบริการประชาชน เข้าร่วมลงนามได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาไปจนฮอด 17 นาฬิกาทุกมื้อค่ะ และสิเปิดไปจนฮอดวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ
ครับ